ถ้าใครรู้จักพวกเขาจะรู้ว่าไม่ใช่คน ก็เพราะเขามีตัวตนที่เป็นควายฉงนนั้นเป็นพี่และมีน้องชื่อว่าฉงายเป็นสองควายที่ช่างสงสัย
อะไรนะ ดูดีๆสิคะ รูปร่างส่วนใหญ่กลม อาจมีเหลี่ยมหรือโค้งรี หากถามถึงเรื่องสี หลากหลายมีสีมากมาย หน้าที่หลักสำคัญเกี่ยวเนื่องกับเครื่องแต่งกาย ดูแล้วฉงนฉงายทายหน่อยว่าคืออะไร
น้องฉงายรู้ไหมว่าคืออะไร
อะไรนะ เป็นของใช้เกี่ยวกับเครื่องแต่งกาย มีหลากสีของใกล้ตัวเราด้วย นึกออกแล้วครับ กระดุม
กระดุม เรียกดุม ลูกดุม หรือลูกกระดุมก็ได้นะ ใช้ได้ทั้งกับเสื้อ กระโปรง กางเกง กระเป๋า
เอ๋สงสัย แล้วตอนที่ยังไม่มีกระดุมใช้อะไรกันล่ะครับ
ลองนึกดูสิ สมัยก่อนโน้น คนจะสวมเครื่องแต่งกายอะไรที่ไม่ต้องใช้กระดุม
ช่างง่ายว่ามนุษย์ยุคโบราณคงจะหนาว และป้องกันร่างกายกระแทกบาดเจ็บด้วยการหาผ้ามาพันตัวเอาไว้
ยุคนั้นอาจจะยังไม่มีการทอผ้าเลยนะ
อ๋อ จริงสิครับ <laughs> ลืมไป งั้นเขาใช้อะไรนุ่งห่มพันตัวกันล่ะครับ ใบไม้
ไปดูช่วงสิ่งละอันพันละน้อย คุยเรื่องกระดุมกันเลย
มนุษย์สมัยโบราณนานมากแล้ว คงจะนุ่งห่มร่างกายด้วยใบไม้หรือหนังสัตว์ เพื่อป้องกันการระคายเคืองจากแมลงสัตว์กัดต่อย และป้องกันความหนาว แต่สิ่งห่อหุ้มร่างกายที่ผูกมัดด้วยเถาวัลย์หรือเส้นหนัง ไม่กระชับและคล่องตัวพอ ดังนั้นเพื่อให้เครื่องนุ่งห่มนั้นสวมกระชับ ไม่หลุดง่ายเวลาทำงาน เดินทางหรืออากาศหนาว มนุษย์คิดใช้ไม้ ลูกปัด หรือกระดูกสัตว์ เกี่ยวคล้องด้วยหนังเส้นเล็กๆ นั่นคือวิวัฒนาการในยุคแรกๆของกระดุม
พี่ฉงนเคยรู้มาว่า กระดุมที่เก่าแก่ที่สุดที่ถูกค้นพบมีอายุมากกว่า 5,000 ปี
โอ้โห หมายถึงกระดุมที่สอดในรังดุมอย่างเสื้อของเราในสมัยนี้เหรอครับ
ไม่หรอก รังดุมเพิ่งถูกคิดประดิษฐ์มาทีหลังกระดุมนานมาก กระดุมถูกสร้างขึ้นมาหลายพันปี ส่วนรังดุมเพิ่งมีมาเมื่อไม่กี่ร้อยปีนี่เอง
เราเคยคุยกันเรื่องการถนอมอาหารไปครั้งหนึ่งแล้ว ว่ามีหลายวิธีที่จะเก็บอาหารสดด้วยการถนอมอาหารไว้กินได้นานๆนั่นคือ
การหมัก ตากแห้ง การดอง แช่อิ่ม เชื่อม กวน
วันนี้นะจะคุยเรื่องการถนอมอาหารต่อนะคะขอนลอยรู้ไหมว่าวิธีอะไร
อ้าวก็แช่แข็งในตู้เย็นไงครับ
อืมป้าหมายถึงวิธีถนอมอาหารโดยไม่ใช้ตู้เย็นหรือแช่น้ำแข็งในยุคเก่าก่อนน่ะ
อ๋อทำให้เค็มก็แล้วทำให้หวานก็แล้วทำให้แห้งก็แล้วทั้งหมดเป็นการถนอมอาหารหลักๆเลยใช่ไหมครับ ทีนี้ก็
โอ้โห อะไรกันนี่ ควันมาจากไหนกันน่ะ
โอ้ ไม่ไหวแล้วครับขอพักคุยแป๊บหนึ่งก่อนไปดูว่าเกิดเหตุไฟไหม้แถวนี้หรือเปล่าอุ้ย
นี่เองต้นเพลิง เอ้ย ต้นเหตุของควัน
นี่คือการรมควันอาหารเพื่อถนอมอาหารครับ โดยการใช้ควันจากการเผาไหม้และความร้อนทำให้อาหารสุกแห้งและเก็บได้นาน
การรมควันเป็นการถนอมอาหารที่ต่างไปจากการตากแห้งธรรมดา นอกจากจะทำให้อาหารแห้งแล้ว ยังช่วยรักษาให้อาหารเก็บได้นาน มีกลิ่นหอม วิธีทำคือ สุมไฟด้วยไม้ กาบมะพร้าว ขี้เลื่อย สางข้าวโพด แล้วแขวนอาหารไว้เหนือกองไฟ ใช้ไฟอ่อนๆเพื่อให้รมควันอาหารไปพร้อมกับไอร้อน จะช่วยทำให้อาหารแห้งเร็ว เช่น รมควันปลา
จากการทดลองพบว่าเมื่อเพิ่มอาหารพวกผักผลไม้สมุนไพรให้กับสัตว์ทดลองกินร่วมกับอาหารรมควัน สารคลอโรฟิลล์ในผักช่วยกระตุ้นให้กำจัดสารเหล่านี้ออกจากร่างกายได้ดังนั้นหากรับประทานอาหารรมควันควรรับประทานร่วมกับผักผลไม้หรือสมุนไพรก็จะช่วยรักษาสุขภาพร่างกายของเราครับ
โอ้โหคุณครับ รมควันคลุ้งเชียวเมื่อกี้เนี่ยเข้าไปในครัวป้าไก่นึกว่าเพลิงไหม้ที่ไหน
ขอโทษครับพอดีผมมาทำการทดลองเรื่องการรมควันถนอมอาหาร
ลมพัดไปทางนั้นพอดี <laughs> แล้วนี่สุกหรือยังล่ะครับ
เสร็จเรียบร้อยครับกำลังจะเก็บของ
อืม
อ๋อคุณขอนลอยอยากชิมใช่ไหมครับจะจัดให้พร้อมผักผลไม้และสมุนไพรนะครับ
กินอาหารรมควันต้องอย่าให้ขาดผักนานาชนิดและสมุนไพรนะคะขอให้อิ่มอร่อยจากครัวไทยไก่กะต๊ากค่ะ
ผู้ใหญ่บอกว่า
เวลากินอาหารห้ามร้องเพลงถ้าจะร้องเพลงอย่ากินอาหาร
งูลืมไปครับ งั้นจะรีบกิน
รีบกินเดี๋ยวติดคอสำลักค่ะ
งั้นขอตัวไปกินต่อแล้วฟังเพลงอย่างเดียวนะครับ
อย่าเพิ่งลุกมาเต้นด้วยนะจูจี๊ดควรพักหลังกินอาหารเสร็จสักครึ่งชั่วโมงก่อนที่จะร้องเพลงและเต้นค่ะ
อยากฟังเพลงแล้วครับจู
พืชผักในสวนครัวไทย สมุนไพรใช้ปรุงอาหาร อร่อยล้ำมานานแสนนาน ต้มผัดแกงทอดก็คุณค่ามากมายกะเพราและโหระพาขิงข่าผักชีแมงลักยี่ราดีปลีและสาระแหน่ สมุนไพรไทยกลิ่นหอมอร่อยแน่แท้ จนทุกครัวเรือนต้องมีติดไว้ติดไว้ กับพืชผักสวนครัวให้เต็มตะกร้า เพราะได้เวลาอันแสนอร่อย ปอกกระเทียมหั่นตะไคร้และหอมซอยในชิมหน่อยอร่อยอร่อยถูกใจ พืชผักในสวนครัวไทย สมุนไพรใช้ปรุงอาหาร อร่อยล้ำมานานแสนนาน ต้มผัดแกงทอดก็คุณค่ามากมาย